แค่บ่นน้อยลงวันละนิด ชีวิตเปลี่ยนมหาศาลเลยค่ะ ยอมรับมาซะดีๆว่าใครในที่นี้เป็นคนขี้บ่นบ้างคะ ลองปรับเปลี่ยนนิสัยบ่นให้น้อยลง แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น วันนี้ครูเก๋มีข้อคิดมาฝากนะคะว่าบ่นแล้ว ชีวิตไม่ดียังไง หรือว่าถ้าไม่บ่นชีวิตจะดีขึ้นแบบไหน ข้อที่หนึ่ง คนส่วนใหญ่มักจะอ้างว่าอยากมีชีวิตที่ดี อยากมีชีวิตที่มั่งคั่ง แต่พวกเขากลับใช้เวลาส่วนใหญ่เอาแต่พร่ำบ่นกับการกระทำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตไปไหน นอกจากนั้นยังจะดึงดูดแต่เรื่องที่แย่ๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ดังนั้นเลิกบ่นให้ได้นะคะ ข้อสอง หากไม่ชอบอะไรก็เปลี่ยนมันซะ ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็เปลี่ยนมุมมองใหม่ แต่ว่าให้เลิกบ่น ข้อสาม หากไม่ชอบอะไรที่มีอยู่แล้ว จะให้มันมีเพิ่มมากขึ้นทำไม เช่น ถ้าคุณไม่ชอบเรื่องนี้แล้วคุณเอาแต่บ่นเรื่องนั้น แปลว่าคุณไปเพิ่มพลังงานโฟกัส ให้สิ่งที่คุณไม่ชอบมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสี่ คำบ่นหรือคำพูดจาว่าร้าย มันก็เหมือนเมล็ดพันธุ์นี่แหละค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์ของความคิดแย่ๆ เรื่องแย่ๆ ความคิดลบๆ ยิ่งคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีลงไป เวลามันงอกงามขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ไม่ดี ดังนั้นเลิกบ่น เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ของคุณใหม่ ให้มันงอกงามขึ้นมาแต่สิ่งที่ดีดีกว่าค่ะ ข้อห้า เราคิดยังไงชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้น และถ้อยคำที่พูดออกไปก็จะบ่งบอกว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ ข้อหก สาเหตุที่ทำให้คู่สมรสไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าเรื่องของการบ่นมีผลกับการใช้ชีวิตคู่เป็นอย่างมากนะคะ เวลาไม่ชอบให้อีกฝ่ายทำอะไร ลองเปิดใจคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่เอาแต่บ่น เพราะมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น มันดูเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ให้เกียรติคู่รักของคุณเลย ข้อเจ็ด การบ่นจนเป็นนิสัย นั่นก็คือการทำที่ไร้ค่า เป็นการกระทำที่ไร้ราคา ซึ่งเรายอมแลกเพื่อให้เรารู้สึกสบายใจ บางคนแค่ได้บ่นก็สบายใจ แต่ลืมคิดไปว่าคำพูดอาจจะไปกระแทกใจอีกฝ่ายอยู่ ข้อแปด คำบ่นนั้นก็เหมือนกับกลิ่นปากของเรานั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆก็คือเราจะรู้สึกเหม็นกลิ่นปากของคนอื่น แต่เรากลับไม่รู้สึกเหม็นกลิ่นปากของตัวเอง ดังนั้นเราอย่าให้มันเป็นเรื่องที่เคยชินกับกลิ่นปากของตัวเอง คือบ่นจนเคยชิน จนบางครั้งไม่รู้สึกว่านี่มันเป็นนิสัยที่แย่ที่คนอื่นเอง เขาคงจะรู้สึกแย่กับคุณเต็มทนแล้ว เก้า ถ้าเอาแต่บ่น คุณก็จะมัวสนใจอยู่กับปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ แทนที่จะแก้ปัญหาได้ แทนที่จะหาทางออกได้ กลับยิ่งย้ำให้ปัญหานั้นมันหนักยิ่งขึ้น เครียดยิ่งขึ้น แย่ยิ่งขึ้น ข้อสิบ ส่วนใหญ่คำบ่นจะเป็นเรื่องของความพยายามที่จะทำให้คนอื่นหันมาสนใจกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เพื่อให้เขารู้ว่าเรากำลังบ่นอยู่ อยากให้เขาสนใจกิริยาของเรา เป็นการที่คุณเรียกร้องความสนใจอย่างหนึ่งด้วยการบ่น แต่เชื่อเถอะค่ะ มันก็ได้ผลเฉพาะตอนนั้น แต่มันไม่ใช่ผลดีด้วยนะคะ ข้อสิบเอ็ด สิ่งที่คุณเอาเข้าไปในปากจะกำหนดรูปร่างของคุณ เช่นคุณกินอะไรมันก็จะกำหนดรูปร่างของคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะบ่นออกมาจากปาก มันจะกำหนดความเป็นจริงในชีวิตของคุณเช่นเดียวกัน ดังนั้นก่อนจะพ่นก่อนจะด่าก่อนจะบ่นอะไรออกมา คิดให้ดีซะก่อนนะคะ ข้อสิบสอง ก่อนจะพูดอะไรออกไปให้ลองคิดดูว่ามันจะทำให้บรรยากาศแห่งความเงียบนั้นดีขึ้นมาบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าการเงียบมันดีกว่า ก็อย่าได้โพล่งอะไรออกมาจากปากเป็นอันขาด สิบสาม คนเราจะขอให้คนอื่นมาช่วยวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง แต่ในใจกลับอยากได้ยินคำชมด้วยกันทั้งนั้นล่ะค่ะ ดังนั้นคุณเองยังไม่ชอบคำบ่นเลย คุณก็ชอบให้คนชมทั้งนั้น คุณก็จงปฏิบัติแบบนั้นต่อผู้อื่น สิบสี่ ชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณยืนอยู่ที่จุดไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังเดินหน้าไปทิศทางไหนต่างหาก และถ้าทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าสายตาคุณกำลังจับจ้องไปในที่ใดบ้าง คุณจงจ้องและมองไปในสิ่งที่ดี ทำในเรื่องที่ดี พูดคิดแต่ในสิ่งที่ดีเท่านั้น ข้อสิบห้า การบ่นคือคำพูดที่มีพลังงานแฝงเอาไว้ในตัว โดยจะมุ่งความสนใจไปที่ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ทางแก้ปัญหา ดังนั้นการบ่นไม่ได้ทำให้ปัญหาที่มีคลี่คลายลงไปได้ เลิกบ่นแล้วคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้ว คุณจะแก้ปัญหาอย่างไรให้ดีที่สุดจะดีกว่า เห็นไหมคะ เพียงแค่คุณเลิกบ่น ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป มันจะดีขึ้นในทุกทิศทุกทาง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ